ชอบมากเลยค่ะ จังหวะนี้ใช่ใช่ใช่
เออเออเออ
เอาอย่าง
มีคนคุยกับหนูไหมคะ
หนูอยู่นี่ค่ะหนูนี่
มีค่ะมีมาฝั่งนี้ค่ะ
ค่ะ
อ่ะพี่พีค่ะไป happy birthday น้องเบกกี้ค่ะเป็นไงบ้างคะ
ดีค่ะ สนุกเลยคอนเสิร์ตน้องเบกกี้ใช่ไหมคะ
อืม
ม่วนเลยจอยค่ะ
เราก็ยกเค้กไปให้ด้วยปีนี้
ก็มีมีเค้กแล้วก็มีของขวัญค่ะ เตรียมไว้ให้แต่ว่าบินไปบินมากันแต่ละคนก็ไม่ได้หาจังหวะก็เลยแบบว่าไปยินดีกับน้องด้วยเมื่อวานแล้วก็เอาของขวัญเอาเค้กไปให้ด้วยเลย
ได้อวยพรอะไรไหมคะ
อืม
ก็อวยพรก็ก็ตามที่ทุกคนเห็นเลยประมาณนั้นค่ะ ส่วนใหญ่ก็คงเป็นเรื่องสุขภาพที่เป็นห่วง เพราะว่าตอนนี้นี่ก็เริ่มเริ่มเริ่มจะเริ่มจะแย่แล้วเหมือนกัน
อืม
ใช่
ป่วยสิ้นปีเลยเหรอ
ป่วยรับสิ้นปีเลยเหรอคะ
เริ่มเริ่มจะเจ็บเจ็บคอ
เออ
ก็คืออาการเดิมของเรา
อาการเดิมเนี่ยไซนัสเอาอีกแล้วอะไรเงี้ยค่ะปกติค่ะ
อืม
แต่ว่าก็พยายามโฮงานก่อน
อืม
หลายหลายคนลุ้นของขวัญที่จะให้น้องเป็นอะไรเอ่ยคาดเดากันไปต่างๆนานา
เออหลายคนคาดเดาไปแล้วนะว่าเป็นอะไรเราบอกได้ไหมว่าคืออะไร
เออ
น่าจะคาดเดากันได้นะเพราะว่า
ถูกเหรอที่ที่แฟนๆคาดเดา
ถูกไหมที่เขาคาดเดาเขาถูกไหม
ไม่แน่ใจค่ะ เดี๋ยวให้น้องใช้ดีกว่าเพราะว่าก็ก็น่าจะได้ใช้จริง
เออ
ๆค่ะ
เออต้องใช้ยังไงอ่ะแบบว่าทำท่าให้ดูได้ไหม
ใบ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 
ไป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  เออ
เออ
อ๋อ
รู้หมดเลย
หมวกกันน็อก
หมวกกันน็อก
อะไรนะ
หมวกกันน็อกไรเดอร์ค่ะที่ให้ใช่ใส่
อืมคือเป็นสิ่งที่น้องแบบเลือก
คือฟรีนคิดคิดมาแล้วว่าคือคือน้องอ่ะมีทุกอย่างเลยแบบทุกอย่างพร้อมหมดเลย แต่ว่าไม่รู้ว่าจะให้อะไรดีแล้วคือฟรีนมองว่าเขาเขาชอบฟังเพลงอะไรอย่างเงี้
เออ เฮ้ย
อ่าเฉลย
ย
อ่าเฉลยเรียบร้อย
เรียบร้อย
ใช่ก็เลยก็เลยซื้อเป็นอะไรที่แบบว่าสิ่งที่เขาชอบละกันให้อีกสักอย่างหนึ่งค่ะแต่ว่าก็เลือกเลือกอันที่ดีที่สุด
เออ อืม แล้ว
แล้วสีอะไรล่ะคะสีอะไร
ไม่รู้ค่ะ
<laughs>
ใช่ใช่ใช่
เออแต่ว่าตำแหน่งที่เขา
อ่าใช่ใช่ใช่
tag ชื่อเรามันก็ชวนจิ้นอยู่เหมือนกันนะ
ตำแหน่งอะไรอะ
ตำแหน่งที่เขา tag ชื่อเราตอนที่เขา repost ของขวัญอะเห็นหรือเปล่าอุ้ยไม่ได้ดูหรอดูไหมได้กดดูไหมตอนเขา repost อ่ะ
ดูแต่ว่าไม่ได้สังเกต
เขาแท็กตรงนิ้วอย่างงี้
หนูเหรอ
ไม่น้องแท็กตรงนี้พี่ฟินต่อยทีนึง
อ๋อเหรอ
เออแฟนๆก็แอบแบบเออ
อ๋อ ไม่มีอะไรแหวนคือซื้อเองใส่ใส่เองทุกอันเลย
ไม่เขาน้องน้องที่แท็กมือตอนน้องมือน้องมือน้อง
อ๋ออ๋อเหรอคะไม่ได้เกี่ยวกับของขวัญเลย
ก็เกี่ยวกับของขวัญด้วยไงว่าคนให้แบบเป็นคนที่ที่ที่รักไงอะไรอย่างงี้
อ๋อ อ๋อค่ะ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 
เออ
ค่ะน่ารักค่ะ
ค่ะ
เออก็เฉลยแล้วตะกี้เหมือนเฉลยแล้วนะ
เฉลย ก็ก็ก็แต่ยังไม่เห็นไงว่าน้องยังไม่ได้แกะยัง
อา
เดี๋ยว่เขายังไม่ได้ใช
ไม่ได้ใช้เลยอย่างเงี้ยใช้
อื่ม
เดี๋ยวรอรอรอน้องใช้ก็จะน่าจะได้เห็นกัน
อืมมีมีส่ง list เพลงรักให้น้องฟังด้วยไหมคะ
ฮะ
<laughs> เอาก็เป็นเครื่อง
เพลง
เออเออแจ
Sharing list เพลงกัน
ก็ม
รี่ลิสเพลงอะไร
อะไรอย่าง
ีหมายถึงว่าก็มีบ้างแบบเออมันจะมีแบบว่าวันที่เราแบบคุยกันว่าเอออยากร้องเพลงอะไรนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยก็มีแค่นี้ประมาณนี้แต่ว่าน้องก็ฟังเพลงเยอะอยู่แล้ว
อย่างเงี้ย อ่า อืม
เราเลือกยากไหมคะเพราะว่าตอนที่สัมภาษณ์รอบนั้นเราบอกว่าต้องคิดหนักเหมือนกัน
เลือกยากค่ะเพราะว่าน้องมีทุกอย่าง
เพราะน้องมีทุกอย่างเนาะ
อืม
จริงๆแล้วก็สิ่งที่น้องอยากได้ก็ หนูว่าน้องน้องก็มีมีแล้วมีหมดแล้วมีหมดทุก
เออเออ
อืม
อย่างเลยก็ให้เป็นอะไรที่น่าจะทดแทนความสุขได้ทำให้เขาฮีลใจได้ดีกว่าใช่เพราะน้องชอบชอบฟังเพลงมาก
อืมตอนเจอน้อง ตอนเจอน้องเราได้บอก อวยพรอะไรแบบกับน้อง
บอกบอกให้น้องนอนเยอะๆตอนนี้คือเวลาเจอหน้าก็นอนเยอะๆพักผ่อนเยอะๆกินน้ำเยอะๆกินข้าวเยอะๆประมาณนี้
เออเออ อืม
น้องเชื่อไหมคะ
เชื่อบ้างไม่เชื่อบ้าง
<laughs> เออ บอกน้องตัวเราก็เริ่มจะ
ใช่
ก็เริ่มไม่ไหว
ไม่ไหวแล้วตอนนี้
เข้าใจเข้าใจเข้าใจกันเข้าใจกันมากกว่าว่า
แล้ว
อืม
แบบเออเราทำงานหนักกันจริง
เราพอเรื่องสุขภาพช่วงนี้แบบมีวิธีดูแลตัวเองไงบ้างเออ
อืม
หรือว่ามัน
ๆวิธีดูแลสุขภาพใช่ไหมคะ บอกหน่อยค่ะ ไม่รู้เหมือนกัน
อ่ะ
อื
<laughs> เพราะว่าตอนนี้ก็เริ่มเริ่มป่วยแล้วเหมือนกันมันก็ห้ามไม่ได้เพราะว่าแบบทำงานทุกวันก็เจอฝุ่นเจอนู่นเจอนี่ก็ก็เป็นเป็น
ม
เจ็บคอเป็นไซนัสอะไรอย่างเงี้ยเหมือนกันแต่ว่าก็พยายาม
อืม
ดื่มน้ำค่ะตอนนี้ดื่มน้ำแล้วก็นอนเยอะๆใช่
อืมมันต้องดูแลตัวเองมากขึ้นไหมเพราะว่าช่วงสิ้นปีคืองานเยอะมากเลย
เพราะแฟนๆเขาก็
ใช่ตอนนี้ก็เริ่มฉีดคอเริ่มล้างจมูกอะไรอย่างเงี้ย
นะ ทุกวันเลย
ตอนนี้ต้องต้องต้องทำแล้วเพราะว่าเริ่มเริ่มเริ่มมาแล้วรู้รู้ตัวเอง
อืม อืม คิวงานมันเยอะแค่ไหนพี่ฟิน
ก็ทำทุกวันเลยค่ะแบบช่วงต้นเดือนก็ก็หลายงานแบบวันหนึ่งสามสี่งานอะไรเงี้ย
อืม
บางทีบางทีไม่ได้ลง
วันละเหรอ
บางทีไม่ได้ลงตารางก็มีงาน
มากสุดเคยวิ่งเท่าไหร่แบบต่อวันอย่างเงี้ยพี่ฟิน
น่าจะสี่ห้าประมาณนี้ค่ะสี่
เราไหวเนาะ
สี่ห้าที่เราไม่ไหวแล้วค่ะ
<laughs> เราไม่ไหวแล้ว
แต่เราทำได้เราสู้มาก
เออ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 
ใช่เราเก่งมาก
อืม อืมอย่างช่วงสิ้นปี
ครับ
มี plan อะไรยังไงไหม
ก็ plan เอ่อปีนี้เหมือนมีเขาน์ดาวน์กับทุกคนค่ะแต่ว่าก็มีมีช่วงเวลาที่แบบคุยกับพี่ผู้จัดการว่าเออเราแกเราลากันบ้างเราหยุดกันบ้างอะไรอย่างเงี้ย
อ่ากับแฟน
อืม
ใช่ก็ก็ลง
ๆขอโอกาสพักหน่อยเหรอ
ลงลาไปแล้วอะไรเงี้ยก็ก็น่าจะได้แบบ
อืม
แล้วแกจะไปไหนอะไรเงี้ยก็ยังไม่ได้คิดค่ะอาจจะนอนอยู่กับหมาที่บ้าน
อืมอืม ประมาณสักกี่วันที่เราแบบขอลา
ขอลาน่าจะสองสามวันประมาณนี้ค่ะ
อืมยังได้อยู่เนาะ
ได
<laughs> เอ้อ
หมายถึง
มาคิว
เออช่วงคริสต์มาสค่ะใช่
อืม
อะอะไรประมาณนั้นประมาณประมาณนั้นค่ะ
อืม
ปีใหม่รับ
อืม
เรียนเชิญเลยค่ะ
ส่วนตัวเราอยากจะแบบว่าไปพักผ่อนต่างจังหวัดไหมหรือว่านอนอยู่บ้านเฉย
จริงๆตอนเนี้ยคือฟรีนอะเป็นคนที่ไม่ชอบไม่ชอบออกไปเที่ยวตอนที่คนเขามันเป็น
ๆเออ
festive ใช่ไหมคะแล้วแบบไม่ชอบคนเยอะใช่ก็เลย
อ่าคนพลุกพล่านเยอะ <laughs> เออเออเออ
ตอนนี้ก็กำลังคิดว่าถ้าไม่ถ้าไม่กลับบ้านก็อาจจะอยู่ที่ห้องกับแม่กับหมา
อื
ใช่แล้วก็หรือหรือไม่แน่ก็อาจจะไปที่ไหนสักที่หนึ่งแต่ยังไม่ได้คิดเลยค่ะตอน
อ่า แบบปาร์ตี้น่ารักน่ารักทำกับข้าวกันกินที่บ้านอะไรอย่างงี้เนาะ
ใช่
อืม
ใช่ค่ะ
อ่ะโอเคค่ะเรียบร้อยค่ะฟิน
ขอบคุณค่ะ
เออสรุปก็ไม่ได้นะ
พี่ฟิล์มกล้องนี้นะคะ
แล้วเขาจะดูหนังเข้ามาดิเขาเลี้ยงเข้ามา
สโรชา ตอนนี้นะหนูเนาะ
กล้องนี้ก่อนนะคะ
อ่ะ
อ่ะ
กล้องนี้หน่อยค่ะอ่ะเขาเรียงไปนะคะฟิน
หันมาเลยค่ะ
โอเคอ่ะขอขอแป๊บนึงนะคะกล้องนี้ใหม่กล้องนี้ใหม่สายตาใหม่
เอากล้องนี้ก่อนกล้องนี้ก่อน อ่าพี่กล้องกล้องพี่นะคะหนึ่งสองสามขอหัวใจแบบเมื่อกี้ได้ไหมขอโอเคหนึ่งสองสาม
ปีนปีนกล้องนี้ได้จ้า
เขาเรียนอยู่อยากไปสวัสดีปีใหม่ไหม
มาเจาะเลยมาเจาะฉันเลย
เอ๊ะหรือว่ามันเอาไปแล้ว
สโรชาสโรชาของฉันจ้า
พี่ฟิล์มค่ะฝั่งขวาหน่อยค่ะ กล้องนี้
ดูหนังกันไหมคะแม่ดูหนังไหม
ดูค่ะดูอยู่แล้ว
อ่า
ฝากด้วยนะคะ
ฟรีนพี่ขออีกรอบหนึ่งค่ะขออีกรอบหนึ่งหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามโอเคค่ะ
ขอบคุณนะคะ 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 พี่ฟิล์มคะ